สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ตัวนี้นะครับ โตโยต้า แคมรี่ สองจุดศูนย์ จี นะครับ ปี สองพันสอง นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็มองข้างซ้ายขวาก็ปรับไฟฟ้านะครับ เป็นกระจกยังเป็นแบบ ดี วี ดี อยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นแบบบลูทูธสมัยใหม่หรืออินเทอร์เน็ตสมัยใหม่นะครับ มีกล้องหลังนะครับใช้งานได้ เป็นเบาะโรงงานนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้ ภายในตกแต่งเป็นลายไม้นะครับ เครื่องเป็น สองจุดสี่ นะครับ เพิ่งทำเครื่องใหม่นะครับ ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องวางใหม่ก็ใช้งานได้อีกนานๆนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ นะครับ ข้างหลังจะมีม่านนะครับ แต่เป็นแบบใช้มือดึงขึ้นมานะครับ ไม่ใช่แบบไฟฟ้า ภายในก็ยังถือว่าสวยงามครับ ได้ลดราคาแบบนี้นะครับ เขาเปิดมา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเจรจาต่อรองกันดูนะครับ แต่มันจะเหมาะสำหรับพี่น้องที่นำไปใช้งานนะครับ เพราะว่ามันมันปีลึกต้นทุนก็ประมาณนี้ครับ เบาะหลังนะครับ สวยงามนะครับ ยังแน่นอยู่เลยนะฮะ มันจะมีแอร์หลังด้วยนะครับ เป็นรถ แคมรี่นะครับ มันใหญ่แล้วมันก็เหมาะสำหรับการนั่งหลายๆคนอยู่นะครับ ข้างหลังนั่งได้สามคนสบายๆครับ มันเป็นรถระดับ วี ไอ พี แหละครับ แต่ว่ามันหลายปีแล้ว ถ้าใครหารถใช้งานที่มันคุ้มค่า ก็ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ไม่น่าเกลียด ขับไปไหนก็ยังมีคนมองแน่นอนครับ เพราะว่ารถมันทรงมันก็ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้ตกยุคอะไร ที่สำคัญมันก็ยังเป็นแคมรี่นะครับ การซ่อมแซมบำรุงดูแลก็ไม่ยากนะครับ อะไหล่มีทั้งในศูนย์โตโยต้าข้างนอก เดี๋ยวนี้ก็มีขายใน Lazada ใน Shopee หมดแล้วนะครับ อะไหล่ในคลับแคมรี่ก็มีขายนะครับ ช่างก็เก่งนะครับ ดูแลกันได้นะครับ เขาหาลำพังช่างเองเขาก็หาความรู้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าคนซ่อมจะหาความรู้เหมือนกัน อันไหนที่เขาซ่อมไม่ได้เขาก็เช็คข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วเขาก็จัดการให้เราได้หมดแล้วครับ สมัยนี้ ทรงสวยนะครับ ถ้าใครชอบแบบแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ ก็จะเป็นล้อที่แต่งมาแล้วขอบ สิบแปด นะครับ ก็สภาพโดยรวมสวยงามนะครับสีสันนี่ก็อยู่ในสภาพ แปดสิบเก้าสิบ แล้วครับ มีสองจุดที่ต้องแก้ไขก็คือกันชนหน้ากับหลังคานะครับ มันลอกด้านใน แต่สภาพโดยรวมก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับ สวยครับ รถยังอยู่ในสภาพที่ดี ถ้าเทียบกับอีโคคาร์สมัยใหม่นะครับ คันนี้แข็งแรงกว่าเยอะ และก็คุ้มค่า ถ้าใครกลัวเปลืองน้ำมัน ก็จับยัดใส่ แอล พี จี ครับ สบายๆนะครับ ประหยัดแน่นอนได้รถเอาไปใช้คุ้มค่าครับ สมัยนี้ แอล พี จี ที่มันระเบิดไม่ต้องกลัวแล้วครับ มันจะมี เอ่อลูกโฟม ไว้ที่หน้ารถเลยครับ มันจะมีพอถึงเวลาถ้ามันมีความร้อนหรือมันมีไฟโฟมนี้จะก็แตกแตกกระจายออกมาครับ save เรื่องของการ ไฟไหม้ได้ครับ เหมือนออกไอ้ถัง ที่เขายิงดับเพลิงอะครับ เป็นแบบนั้นเลยแต่มันเป็นลูกลูกบอลครับ เขาไว้ที่หน้ารถ เพื่อป้องกันการติดรถที่ติดแก๊สมันเกิดไฟไหม้แหละครับ ก็มีวิธีการ save ได้สบายเยอะแยะครับสมัยนี้ไม่ต้องเป็นกังวล เครื่องวางมาใหม่นะครับ ใช้งานได้อีกยาวเลย ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกับเจ้าของเลยนะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับ ก็ถ้าใครมองหารถแล้วยังไม่เจอนะครับ ก็ให้ติดตามไว้นะครับ เผื่อมันมีมาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะไปส่องมาให้นะครับ ก็เน้นเอาไปใช้งานครับ หรูหราก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้สวยงามเลยทีเดียว ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ สนใจก็โทรสอบถามนะครับ รถอยู่ปทุมนะครับ